คุณเหรอคะ คุณฟูจิวาระของทีมโปรเจกต์ดี รู้ไหมว่ามันน่ารังเกียจที่สุด
โอ้โห
เร็วมากเลยอะ
รีบไปไหน รีบไปแข่งไง
โอ้
เออเอออืม
มีอะไรล่ะ วันนี้วันหยุดนี่นะ
พอดีผมแลกกะเมื่อวานนะครับ
ก็เลยต้องไปทำงานกันสิ แล้วเคลียร์บารากิได้หรือยังเหรอ แพ้มาหรือเปล่า
ชนะสิ
ฉันรู้สึกว่าช่วงนี้แกดูซึมๆไปนะ
ไม่ได้เกี่ยวกับการแข่งหรอก เบอร์ใครล่ะเนี่ย สวัสดีครับอ๋อเออคือว่าเออไม่เป็นไรเลยครับ รอก่อนแป๊บหนึ่ง
อะไรเนี่ยหญิงละสินะ
เอ่อสวัสดีครับ
เออคือ ต้องขอโทษนะคะที่โทรมาแบบเนี้ย ที่จริงแล้ว ฉันควรจะรีบโทรมาหาเพื่อขอโทษคุณให้เร็วกว่านี้ด้วยซ้ำไป
อ๋อครับ เรื่องนั้นไม่เป็นไร แต่หาเบอร์ผมมาได้ยังไงเหรอครับ
พอดีว่าฉันโทรไปถามพนักงานที่ปั๊ม ที่ไปเจอกับคุณวันนั้นนะคะ
อาเหรอครับ
ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ที่ทำร้ายคุณไป ไม่ทราบว่าคุณยังโกรธฉันอยู่ไหม
เออไม่หรอก แค่รู้ว่าไม่ใช่ผมนั่นก็พอแล้วครับ
ถ้างั้น เดี๋ยวฉันจะรีบกลับไปหาคุณ เพื่อบอกขอโทษต่อหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เออแต่แต่ตอนนี้ฉันยังไม่สะดวก หลังจัดการตัวเองได้เรียบร้อย แล้วจะรีบไปค่ะ ขอโทษที่พูดยาวนะคะ สัญญาว่าจะกลับไปหาคุณให้ได้เลย
เออเออ
ปไปนะคะ
เออคือว่านะ ดีกว่าไหมถ้าผมไปหาแทน
เฮ้
เออถ้าไม่ได้รบกวนอะไรคุณแล้วก็จะดีกว่าไหม เพราะอย่างน้อยผมขับรถไปง่ายกว่าคุณมาหารังเกียจหรือเปล่าครับเมื่อเมื่อกี้เราพูดอะไรเนี่ย
แบบนั้นมันจะดีแน่เหรอคะ
เอออืม
Act ที่สอง สนามแข่งใหม่
ขอบคุณนะคะ ที่อุตส่าห์มาถึงที่นี่ <laughs>
เอออืม
พอดีว่าฉัน เพิ่งมารู้ความจริงหลังเอารูปให้โทโมโกะดูเมื่อไม่นาน และเธอบอกว่าเป็นคนละคน ฉันแอบดีใจเหมือนกัน
เออเออ
ตอนแรกก็คิดอยู่ ว่าคุณดูไม่เหมือนคนที่จะทำแบบนั้นได้เลยนะ
แต่ว่าตอนนั้นคุณไม่ออมมือเลยไม่ใช่เหรอครับ
อารมณ์พาไปนะคะ อีกอย่างฉันรู้สึกเครียดมากเลยด้วย ขอโทษค่ะ เจ็บมากหรือเปล่าคะ ปกติทำกิจกรรมชมรมทุกวันน่ะ
อยู่ชมรมอะไรเหรอครับ
กอล์ฟนะคะ เริ่มเล่นมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลย
เอ๋
มีการฝึกซ้อมและการแข่งขันมากมาย โดยเฉพาะปิดเทอมฤดูร้อนตารางจะแน่นเป็นพิเศษ เลยเป็นเหตุผลที่มากุนมะไม่ได้ ฉันดีใจที่คุณมานี่ รู้ไหมคุณพ่ออยากให้ฉันซ้อมอย่างหนักทุกวัน วันไหนโดดซ้อมจะโดนบ่น <laughs>
เอ๋ ฟังแล้วไม่ได้ต่างกับเรื่องผมเลยนะครับ เพราะพ่อบังคับให้เรียนรู้เทคนิคการขับรถตั้งแต่ตอนอยู่มต้นเหมือนกัน จนรู้สึกเกลียดมันที่ต้องคอยมาฝืนทำ ถึงขนาดลามไปมีปากเสียงกันบ้างบางครั้งเลยล่ะครับ
ฮะ นั่นฉันเข้าใจดีเลยค่ะ อย่างฉันยังเคยเถียงกับคุณพ่อไม่เลิกเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้กอล์ฟมันกลับกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตไปซะแล้ว เราคล้ายกันจังเลยนะคะ <laughs>
อะไรนะ ไปหาเธอถึงไซตามะเลยเหรอ แล้ววันนี้อยู่กันนานแค่ไหนอะ
ก็ อยู่ดื่มชาในร้านอาหารประมาณชั่วโมงหนึ่งได้มั้ง
แล้วเธอชื่ออะไรเหรอ อายุเท่าไหร่
เธอชื่อว่าอุเมฮาระมิกะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่มปลายเนอะ
แล้วเรื่องนั้นน่ะ มีแฟนที่คบอยู่หรือเปล่า แกจะได้คบไหม
หา เรื่องแบบนั้นใครมันจะไปรู้กันเล่า ฉันไม่ใช่แกสักหน่อย
อะไรกันเนี่ย นี่มันเรื่องสำคัญไม่ใช่เหรอ
อีกอย่างเวลาไม่ค่อยมีมากนักหรอก เลยไม่ได้คุยกันมากมายนักอะนะ มารู้ตัวตอนจะกลับ
เอ๊ะ
เห็นเป็นแกถึงได้บอกนะ เหมือนว่าบางทีฉันอาจจะตกหลุมรักเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเลยละว่ะ
ยฉันอิจฉาซะจริงปะโถโว้ย
มันรู้สึกแปลกในหัวใจยังไงไม่รู้ ต้องจัดการยังไงกับความรู้สึกนี้ ไม่เข้าใจเลยสักนิด
เออนั่นมันก็แน่นอนอยู่แล้วสิ ถ้าแกรู้สึกชอบเธอ ก็รวบรวมความกล้าสารภาพรักกับเธอไปเลย
แต่ว่าฉันอาจจะรู้สึกแบบนั้นอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้แต่บางทีเธอไม่ได้คิดสนใจในตัวฉันเลยก็ได้
ใจเสาะจังวะ ทั้งที่ตัวเองเป็นนักซิ่งอัจฉริยะแท้
เรื่องนั้นมันเกี่ยวกันที่ไหนล่ะ ฉันไม่มั่นใจเลย สักนิด
พวกเรามีสี่เรื่องที่ต้องระวังและป้องกัน ระหว่างแข่งกับพวกโปรเจกต์บี ก่อนที่การแข่งที่ฮาโกเนะจะเริ่ม เราต้องเรียนรู้คู่แข่งรวมถึงวางแผนรับมือบนถนนนี้ ซึ่งต้องแบ่งทีมรวบรวมข้อมูล เก็บทุกรายละเอียดที่พวกนั้นมีมาให้ครบถ้วน
เรื่องแบ่งหน้าที่พวกเราจะเป็นคนจัดการให้เอง ตามสำนวนรู้เขารู้เรา รบร้อยชนะร้อย ยิ่งสมัยนี้แล้วควรอาศัยข้อมูลมาประกอบด้วยนะ
แบบนี้มันจะไม่ดูจริงจังไปหน่อยหรือไง ในสายตาของฉันพวกนั้นมันไม่มีค่าเลย ถึงขนาดนัดประชุมสามอันดับแห่งคานางาวะมันเกินไปมั้ง
ไม่ต้องถึงมือใครหรอก เพราะแค่ฉันคนเดียวทุกอย่างก็จบแล้ว ขอโทษด้วยที่ทำให้ไม่ได้ลงไปเล่นนะ
ดูมั่นใจจังเลยนะ
นะ เอาเป็นว่าพวกเราจะคอยดูแล้วกันนะ
แบบนี้มันไม่เป็นการอ้อมค้อมไปหน่อยเหรอ บางทีไม่ต้องคิดเยอะก็ได้นะ
ไม่ค่อยชอบอะไรที่ยุ่งยากเหมือนกัน เพราะสิ่งสำคัญ มีเพียงแค่ต้องชนะให้ได้ เท่านั้นเองไม่ใช่หรือยังไงเล่า
ดีแล้วที่มีความมั่นใจในตัวเอง งั้นฉันปล่อยให้พวกนายจัดการเลยดีไหม
ก็ไม่ได้หมายความแบบนั้น การแข่งนี้ไม่มีทางจบได้ง่ายหรอก อีกอย่างถึงสายไวเดอร์จะน่าหงุดหงิดมากก็เถอะ ทำอย่างกับว่าตัวเองสามารถจัดการได้หมด ฉะนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องมาฟังพวกนี้พูดหรอก แต่ไปแสดงพลังทีม ทู โฟร์ ซิกซ์ ให้มันดู ยอดเยี่ยมมาก ตีได้ไกลมากเลย ไม่ต้องตีลูกสไลด์ด้วย เกิดอะไรขึ้นเหรอ มิกะ
ฮ ทาโกมิคุง ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะ
นี่ฟูจิวาระอย่าปล่อยฉันทำคนเดียวสิ
อ๋อขอโทษด้วยนะครับ
แย่แล้วอีเคทันนี้ ลองดูนี่สิวะ
อะไรน่ะนิตยสารกอล์ฟ
ดูดูลองเปิดดูข้างในสิ รูปเด็กคนนั้นจำได้มะ
ดาวรุ่งดวงใหม่ในวงการกอล์ฟหญิงเหรออุเอฮาระมิกะอายุแค่สิบเจ็ดปีเอง ใช่คนที่มาตบทาคุมิถึงปั๊มใช่ไหมเนี่ย
ใช่เด็กคนนั้นแหละ ที่มาตบวันนั้นอ่ะ โอ้ยถ้ารู้ว่าดังขนาดนี้วันนั้นคงขอถ่ายรูปเก็บเอาไว้แล้วล่ะ
นักตีกอล์ฟมืออาชีพอัจฉริยะที่สามารถตีได้ไปถึงพระอาทิตย์เลยกับนักซิ่งอัจฉริยะในยามค่ำคืนเหรอ อืม มาคิดดูแล้วให้ความรู้สึกไม่ต่างกันเลยนะครับ อยากมีบ้างจังความรักแบบนี้นะ
ตรงนี้ checkpoint ขาลงนะ ตอนนี้แปดหกเพิ่งจะผ่านไป
ตรงนี้ checkpoint ขาขึ้น เอฟ ดี เพิ่งผ่านไป
กี่ปีมาแล้วนะ ไม่ได้เห็นหน้ามันนานเลย ทากาฮาชิเรียวสุเกะ
พอแรงม้าเพิ่ม นายดูลำบากขึ้นนะ
มันช่วยไม่ได้นี่ ช่วยไม่ได้ที่ขาขึ้นต้องอาศัยแรงม้า แต่ที่สำคัญฉันกำลังสงสัยบางอย่าง
อ๋อ
เมื่อกี้ระหว่างที่ขับ สังเกตเห็นคนตามจุดต่างๆด้วย
นี่หรือว่าพวกนั้นกำลังจับเวลาเรา
อาจจะมั้ง แต่จับเวลาไปจะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาล่ะ ยังอยู่ในช่วง setting รถ กับไม่ชินกับเส้นทางที่นี่เลย ฉะนั้นความเร็วต้องต่างกับตอนแข่งอยู่แล้ว
แสดงว่าพวกนั้นกำลังรวบรวมข้อมูลเราแบบนั้นหรือเปล่า
โอเคแล้วครับลองดูนะครับคุณเคสุเกะ
อ๋อ
ยังคงทำได้ดีเหมือนเดิมเลยนะฟูจิวาระน่ะ
น่าจะกำลังดีใจที่ได้มาซิ่งที่นี่ก็เป็นได้นะ ทั้งที่การแข่งรอบนี้ดูแล้วต้องตึงมือแน่ แต่เขาดูไม่สนใจเลย
เพราะเขาน่ะเหมือนเป็นสัตว์ประหลาดเลยยังไงล่ะฟูจิวาระน่ะ แต่ปล่อยไว้จะดีเหรอเรียวสุเกะ มีพวกนั้นคอยเฝ้าจับตาดูเก็บข้อมูลอยู่ทุกจุดเลย จะไม่มาเป็นปัญหาเอาภายหลังเลย แบบนี้มันจะส่งผลไม่ดีกับเรานะ ไม่รู้เลยว่า ยังคนพวกนั้นน่ะจะสามารถเก็บรวบรวมข้อมูลได้จริงหรือเปล่า
นั่นสินะ
แล้วควรต้องเตรียมแผนอะไรเพื่อเป็นการรับมือหรือเปล่า
ไม่หรอก เราไม่ต้องทำอะไรเลย ถ้าอยากได้ข้อมูลก็ปล่อยพวกนั้นรวบรวมไป ไม่ต้องห่วงหรอกนะฟูมิฮิโร่ สถานการณ์แบบนี้มีทางออกอยู่แล้ว เพราะฉันพูดได้เลยว่า ทุกข้อมูลที่เก็บรวบรวมไปเนี่ยพวกนั้นยังไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้หรอกนะ
ฮะอย่างนั้นเหรอ
ลองคิดตามดูนะ การแข่งจะมีวันพรุ่งนี้ ฉะนั้นไม่มีทางประมวลข้อมูลทั้งหมดได้ทันหรอก
ก็ใช่นะ
คงเป็นคู่แข่งรอบถัดไปต่างหาก ซึ่งเวลานั้น มันก็จะช่วยเราเตรียมการรับมือได้ทันอยู่ ส่วนตอนนี้มีสมาธิกับการแข่งตรงหน้าก็พอแล้ว
Initial D
Initial D
ครึ่งแรกถนนที่ค่อนข้างชันตามแนวเขา ส่วนครึ่งหลังขาลงจะลาดเอียงหน่อย ฉะนั้นขาขึ้นและลงต่างกันมาก
มันตรงข้ามกันเลยสินะครับ
อ๋อ เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของถนนนี่ ซึ่งจุดที่ควรใส่ใจมากที่สุด คือมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบกระทันหันตลอดเวลา หรือในบางทีจากถนนที่มีสองเลนกลับกลายเป็นเหลือแค่เลนเดียว และมีหลายจุดด้วย
อืม
ต้องหาวิธีรับมือและจัดการกับสถานการณ์ให้ได้
นั่นสินะครับ ตอนนี้ผมกำลังพยายามจำเส้นทางทั้งหมดอยู่ครับ ถึงเจ้าถิ่นแถวนี้จะคุ้นชินและใช้ประโยชน์จากถนนได้มากกว่า จนพวกเราอาจเสียเปรียบอย่างมากจนช่วยไม่ได้นั่นแหละนะ
ถ้าคิดมากไปอาจย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองสินะ
ไม่ไหวไม่ไหว แลนอีโวอีกแล้วเหรอ ทำไมฉันถึงเจอแต่คนขับ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ตลอดเลยนะ อยากจะบ้าตาย
นายเนี่ยน่าจะเปลี่ยนมาเรียกตัวเองว่านักฆ่าอีโวนะ
ล้อเล่นอยู่ใช่ไหมเนี่ย ทำอย่างกับว่าที่พูดมันง่ายมากนักเหรอ และความจริง นั่นเป็นรถที่ฉันคิดว่าไม่อยากเจอมากที่สุดเลยด้วย เพราะมันเร็วอย่างไร้เหตุผลเกินไป ฝ่ายนั้นบอกให้พวกเราเป็นฝ่ายเลือก ว่าอยากออกตัวก่อนหรือตามหลัง ว่าไงโคบายาคาวะ
จะเอายังไงก็ได้หมดแหละ แต่ฉันอยากจะเห็นคู่แข่งก่อนว่าเป็นยังไง อยากรู้ว่ารถอย่าง ทู ดับเบิลยู ดี จะแน่แค่ไหน งั้นเลือกแบบนี้ก็แล้วกัน ให้มันออกตัวก่อนแล้วค่อยจัดการ
ได้เลย เอาตามนั้นนะ
ฉันโคบายาคาวะ
ทากาฮาชิเคสุเกะ
ฝ่ายนั้นให้นายออกตัวก่อน รู้แล้วใช่ไหมว่าควรจะต้องทำยังไงนะ
รู้อยู่ครับพี่
เมื่อวานฉันจัดการให้ทุกอย่างเรียบร้อยพร้อมสำหรับนายหมดแล้วนะ
คิดไว้อยู่แล้วล่ะครับพี่
ก็ตามนั้นเลยนะ ขอฝากด้วยก็แล้วกัน
จะนับแล้วนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง go!
บอกผมทีว่าคุณคิดว่าการแข่งคราวนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ข้อมูลที่เรามียังน้อยอยู่เลย แล้วจะให้คิดอะไรได้อีกเล่า
รถนั่นมีแรงม้าดี รวมถึงเทคนิคด้วย แต่ว่านะถนนที่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวลาดเอียงเดี๋ยวแคบลงจนไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่าง ทำให้ดูหน่อยสิว่าจะจัดการได้ไหม
รู้อยู่ว่าข้อมูลที่หามามันยังไม่พอ ผมถึงอยากรู้ว่าคุณคิดยังไง อีกอย่างถ้าคุณมีข้อมูลพร้อมแล้วเมื่อไหร่ ความเห็นของคุณไม่มีทางผิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ถนนยังกว้างอยู่ แต่อีกไม่นานมันจะแคบลง
ถ้าอย่างนั้นฉันจะบอกความคิดที่มีอยู่ตอนนี้ให้ฟัง แต่เป็นแค่การคาดเดาเท่านั้นนะ ถือว่ามันเป็นคำทำนายก็แล้วกัน
ยอดเยี่ยมชะมัดเลย มีโอกาสน้อยมากที่จะได้เห็น เอฟ อาร์ ถูกขับได้เฉียบขาดขนาดนั้น แต่ว่าฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรขาดหายไป เป็นบางอย่างที่อยู่ในตัวรถหรือเปล่านะ จนความพิเศษที่ควรมีกลับหายไป หรือจะเป็นคนขับที่ยังเก่งไม่มากพอ จริงอยู่ที่นายสามารถขับรถได้เร็วมาก แต่อย่าทำฉันเบื่อละทาคาฮาชิเคสุเกะ
ทุกคนคิดว่าการตัดสินใจของโคบายาคาวะเป็นยังไง
ฉันว่าเขาคิดถูกที่เลือกตามหลังแทนออกตัวก่อน
เพราะเดี๋ยวแคบเดี๋ยวกว้างถูกต้องไหม
นั่นเป็นเหตุผลอีกข้อหนึ่งที่ช่วยเสริมให้โคบายาคาวะได้เปรียบ เพราะระหว่างที่ขับตามจะวิเคราะห์ได้ ว่าอีกฝ่ายเป็นยังไง และเราควรขับช้าหรือเร็วในรอบถัดไป พอเปลี่ยนกันแล้วคงเหมือนกุมความเหนือกว่า
คุณโอมิยะจะเลิกใช้แผนนี้ด้วยเหมือนกันหรือเปล่า
ยังไม่ได้ตัดสินใจ หลังเห็นผลการแข่งของขาขึ้น แล้วจะลองคิดทบทวนดูอีกทีนะ
ผลการแข่งเหรอ เห็นชัดว่าโคบายาคาวะได้เปรียบ ตามดู เอฟ ดี ก่อนเอาจริงด้วย
ฉันไม่ชอบสถานการณ์ที่ตัวเองได้เปรียบอย่างแน่นอน เพราะไม่มีใครรู้ว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง
ยังคงดีเหมือนเดิม ไม่มีการวิ่งที่ทำหน้ายางเสียป่าบนถนนขรุขระเลย เป็นวิธีการขับที่สมบูรณ์จนฉันเก็บความประทับใจไว้ไม่อยู่ ราวกับว่าคนที่กำลังแข่งอยู่ตรงหน้าเป็นมืออาชีพที่เจนสนาม เข้าใจแล้ว พอกันแค่นี้แหละ ถึงจะพูดแบบนั้นแต่เนื้อแท้ของนายก็ไม่ได้ต่างจากนักซิ่งทั่วไป
ก่อนหน้านี้เนี่ย เหมือนเรียวสุเกะกับเคสุเกะจะเข้าใจกันโดยไม่ต้องเปิดปากพูดด้วยซ้ำแต่ไม่คิดที่จะบอกอะไรกับฉันสักหน่อยอย่างนั้นเหรอ มันหมายความว่ายังไงอย่างนั้นเหรอ ที่บอกเคสุเกะว่าจัดการทุกอย่าง ให้เรียบร้อยพร้อมทุกอย่างแล้วเนี่ย
<laughs> ที่พูดไม่มีอะไรพิเศษ แล้วก็ไม่มีความหมายซับซ้อนด้วย เพราะถ้านายอยู่ร่วมกับใครเป็นกิจวัตรน่ะ นายจะสามารถเข้าใจได้เองแล้วนะ อย่างตอนที่เรานำหน้า สิ่งเดียวที่เราคิดจะมีเพียงการจัดการกับคู่แข่ง แต่ทางขึ้นเขาในช่วงแรกจะมีความชันมาก การรักษาหน้ายางจึงมีประโยชน์กับการแข่งนี้อย่างที่สุดเลย ฉะนั้นแล้วควรเก็บความเร็วสูงสุดไว้ใช้เฉพาะช่วงครึ่งหลังการแข่งขันเท่านั้น หรือเรียกอีกนัยหนึ่งว่าเป็นอาวุธลับ
ครึ่งแรกผ่านไป ทางลาดของถนนก็เริ่มชันน้อยลง จะแสดงอะไรไหม ฉันรอดูนายอยู่
นั่นแหละเป็นกลยุทธ์ที่เรียบง่ายและสะดวกสำหรับเคสุเกะเขา ถึงมันจะไม่ดีและอาจกลับมาเสียเปรียบ ถ้าแข่งกับอีโวต่อไปแบบยืดเยื้อ จุดสำคัญนะมันอยู่ที่เคสุเกะจะสามารถเพิ่มความเร็วได้มากน้อยสักแค่ไหนนั่นเอง นั่นคือข้อสรุป ของความหมายที่ฉันพูดไปทุกอย่างว่ามันเรียบร้อยแล้ว
ทำไมกันวะ ไอ้บ้าเอ้ย ทำไมโอกาสแซงถึงไม่มี ฉันรู้แผนของนายอยู่หรอกนะ แต่รถ อีโว น่ะ ไม่มีทางจะแพ้รถคันไหนทั้งนั้น
แล้วปัจจัยที่เหลือก็คือสมาธิ ละนะ เพราะการแข่งนี่วัดกันที่สมาธิ ถ้าสมาธิหลุดเมื่อไหร่เท่ากับว่าต้องพัก
ถนนเริ่มจะกลับมากว้างแล้ว อยู่อีกไม่ไกลมาก ตอนนี้แหละ แย่แล้ว
พวกขับอีโวกับอิมเพรสซ่า มักมีความเชื่อฝังลึกกันอยู่ในหัวอย่างหนึ่ง รถที่ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับการแข่งแรลลี่ จะเป็นรถที่มีสมรรถนะดีมากที่สุด
เปลี่ยนเกียร์เหรอ ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ หรือว่าโค้งหน้าเหรอ ตรงไหนกันวะไอ้เวรเอ้ย
แต่ว่าแรลลี่น่ะ มันเหมาะสำหรับการแข่งบนหิมะหรือทางที่มันคลุกฝุ่น หรือแม้แต่รถ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ที่เป็นทางแห้งยังไม่มีอะไรรับประกันเลยว่าจะได้เปรียบ ความหมายที่อธิบายมา เป็นคำตอบของคำทำนายที่ว่าจะมีคนชนะในรอบเดียว
มาถึงจุดที่ถนนวิสัยทัศน์ไม่ดีและแคบลงแล้ว มันเป็นไปได้ยังไง
เวลาตอนนี้พวกนั้นน่าจะใกล้ถึงเส้นชัยกันแล้วล่ะนะ น่าจะอีก สองสาม นาทีถ้าเคสุเกะรักษาความเร็วกับสมาธิเอาไว้ไม่ได้ จะเท่ากับว่าเขาจะต้องเป็นฝ่ายแพ้ไป
ซึ่งคนชนะคือ
ไม่ยอมให้หนีไปหรอกอีโวลุยออกไปเลยสิ
ถนนสาธารณะ เป็นสถานที่ที่ไม่เหมาะสำหรับแข่งรถ
อ๋อ
หรือถ้าลงมาแข่งแล้ว เท่ากับว่าจะไม่มีที่ให้หนีอีกต่อไป เพราะไม่มีทางที่ศักยภาพของรถจะถูกใช้ได้อย่างเต็มที่ ถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญบนถนนของจริง สิ่งที่อย่างแรกควรจะต้องมี นั่นก็คือความกล้า ความสามารถ ประสบการณ์ และความพลุ่งพล่านของวัยรุ่น
ต้องตามทันสิ ต้องตามทันแน่ ไม่มีทางตามไม่ทัน อย่างฉันเนี่ยจะตามไม่ทันจริงเหรอ
ซึ่งอีกอย่างหนึ่งนอกเหนือจากที่พูดมาก่อนหน้านี้ก็คือสิ่งที่พระเจ้าประทานให้